ต้นกล้วยเนี่ยนอกจากมันจะมีผลให้เรารับประทานแล้วภายในตัวของต้นกล้วยมันยังมีสรรพคุณอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใบ ไม่ว่าจะเป็นเปลือก ไม่ว่าจะเป็นก้านแล้วมันยากตรงไหนกะแค่การหาน้ำจากใบกล้วยหรือว่าก้านกล้วยเนี่ยคุณประโยชน์มันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมหาศาลคนไทยหกสิบล้านคนมันยังมีอีกสิบแปดล้านคนเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยว่าต้นกล้วยมันมีประโยชน์อะไรบ้างการหาน้ำจากใบกล้วยขั้นตอนแรกเด้าเด้าเด้าไปนับหนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบหลังจากนั้นเราก็ใช้มีดเราเนี่ยสับต้นกล้วยเลย เห็นไหมครับว่าใบกล้วยเนี่ยมันสามารถมีน้ำให้เรารับประทานได้อย่างที่สองก็คือต้นกล้วยภายในต้นกล้วยเนี่ยมันจะมีหยวกหยวกเนี่ยมันอยู่ข้างในนะหยวกมันเนี่ยช่วยอะไรบ้างอ่าเมื่อเราอ่ะได้หยวกมาแล้วตาดูดิเวลาสอนตาดูหูฟังสมองคิดตามได้ต้นกล้วยมาแล้วฉีกไปฉีกเปลือกมันออกเวลาสอนเวลาทำให้ดูดูให้มันจบสรุปแล้วมันยากไหมไก่แค่การหาหยวกกล้วยเนี่ยมันยากตรงไหนถามจริงอ่ะหยวกมันเนี่ยช่วยอะไรเราบ้างหยวกมันเนี่ยมีประโยชน์โคตรจะเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการล้างตับไตไส้พุงบางคนเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนเอาหยวกเนี่ยไปต้ม นะเอาไปต้มแล้วก็มารับประทานน้ำมันอ่ะเราแกะไปเรื่อยแกะไปไม่ต้องรีบไม่ต้องมากลัวจะเสียเวลาโอ้โหเวลามีเยอะแยะเวลาเนี่ยมียันเช้าอ่ะเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าหยวกกล้วย หยวกกล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างครับหัวหน้าเผ่าครับคุณจะใช้นิ้วกรีดหรือว่าอะไรกรีดก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าหยวกกล้วยเห็นไหมเห็นแล้วหรือยังเวลาเราได้มาแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยเอาไปซอย ซอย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 แล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยมารับประทานเพราะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยช่วยล้างตับไตไส้พุง เวลาคนเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนอย่างหัวหน้าเผ่าเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยกินน้ำจากหยวกกล้วยเลยนะ นะ มันยากไหม แค่การหาประโยชน์จากต้นกล้วยเนี่ยนะสรุปแล้วมันยากตรงไหนถามจริง ท้ายสุดนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหม มีไหม ถ้าไม่มีเนี่ย เชิญแยก